ใครบ้างที่เหมาะกับการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์นะครับทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เหมาะกับการทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนาอีมองว่า ทุกคนสามารถทำหรือว่าเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพได้หมดขอแค่เพียงคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนก็พอไม่ว่าคุณจะทำงานประจำเอ่ยมีงานอยู่แล้วเอ่ยหรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่อยากจะหารายได้อีกช่องทางหนึ่งเอ่ย แต่ว่าขอแค่มีเป้าหมายในชีวิตที่มันชัดเจนมากๆแค่นั้นพอเพราะว่าวันนี้ อาชีพเนี้ยถ้าเราไม่เป็นเราก็แค่ฝึกไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรกที่ทำสิ่งใหม่หรอกครับทุกคนว่าจริงไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีคนหนึ่งคนเนี่ย สามารถทำได้ในอาชีพนี้นะเอ็มก็มองว่า ตัวเราเองถ้ามันมีเป้าหมายมากพอเราเองก็เหมาะกับอาชีพนี้เหมือนกันและเช่นกันครับนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ก็ จำเป้าหมายของตัวเองไว้นึกถึงเป้าหมายของตัวเองไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ลุยเลยครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับฝากกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ